ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ หายใจแทบไม่ทันเหนื่อยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับพระให้พี่ๆนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ เหนื่อย <laughs> นะครับ เหนื่อยแต่ชอบนะครับ นะเหนื่อยแต่ชอบ นะครับ ก็เราชอบพระเนาะนะครับ แป๊บหนึ่งขอเรียบเรียงคำพูดกันเหนื่อย <laughs> นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวงานลูกค้านะครับนะมีพี่ๆเช่าพระกับผมแล้วนะครับ แล้วก็ฝากผมไปเลี่ยมนะครับ ก็ตอนนี้ที่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี พี่ท่านนี้นะครับ เจ้าของเดียวกันนะก็จะเป็นศิวลีองค์จ้อย แล้วก็เป็น สิงห์นะครับ ปี21นะ ศิวลีก็จะมีบัตรนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ จริงๆอยู่เลี่ยมเดิมนะครับนี่ ผมให้ช่างนะครับเขาเก็บเลี่ยมเดิมไว้ให้ผมด้วย ตอนแรกผมก็นั่งคิดปรึกษาพี่ๆนะครับ ว่า ผมจะทำยังไงดีว่าผมจะปล่อยสิงห์ ผมว่าเลี่ยมเดิมมันไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็ขออนุญาตพูดตรงๆนะผมคิดว่าเลี่ยมเดิมมันไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็เลยแบบว่า ถ้าผมเปลี่ยนกรอบเนี่ย เขาจะหาว่าเป็นสิงห์หลวงพ่ออื่นไหมจะทำยังไงดีวะพี่นะครับ ก็ปรึกษากัน พี่เขาก็บอกว่า อะไรวะลืมละหนึ่งคือให้ไปออกบัตรจำได้ละหนึ่งคือให้ไปออกบัตรนะครับ มันจะได้ถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้นะครับสอง คือ เก็บเลี่ยมเดิมไว้นะครับผมก็เลยบอกให้ช่างเก็บเลี่ยมเดิมไว้นะครับ แล้ว มีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เขารับสิ่งนี้แหละนะครับ พี่เขาทักมาบอกว่า สลักชื่อหลวงพ่อให้ผมด้วยนะอะไรประมาณนี้ ผมก็มานั่งคิดในใจ แล้วทำไมผมไม่สลักชื่อวะ <laughs> นะครับ บอกว่าเป็นหลวงพ่อกวยไปเลย <laughs> ผมก็เพิ่งนึกออกนะเนี่ย โอ้อย่างสวยนะครับ สวยไหมพี่ๆนี่ สวยไหม นะครับเป็นเลี่ยมสามห่วงนะ ผมไม่รู้ว่าเลี่ยมออกมาพี่เขาจะถูกใจหรือเปล่านะแต่สำหรับตัวผมเองผมก็คิดว่าสวยแล้วนะครับ ก็ต้องถามเจ้าของเขานะ <laughs> ว่าเขาชอบไหมนะครับ นี่นะครับ เป็นงานะครับ ปี21นะเป็นสิ่งตัวเล็กนะครับพี่เป็นสิ่งตัวเล็กนะ อะไรว่าผูกพัดไอพันธสีมาอะไรสักอย่างนี่แหละผมเรียกไม่ถูกนะ ฝังลูกนิมิต ไม่ใช่ <laughs> เขาเรียกอะไรวะ ผูกพันธสีมาอะไรสักอย่างนี่แหละพี่ นะนี่นะครับ นี่ นะครับ ช่างเขาบอกว่า พอเขาได้จับตัวสิงห์เนี่ย คือแบบเขาระมัดระวังมากเขากลัวแบบ พระผมเสียหายไงนะครับ พี่เขาบอกว่าอันนี้มากเลยอะกลัวมากเลย นะครับ อันนี้พี่เขาใช้เลเซอร์มั้ง ใช้เลเซอร์ตัดกรอบออกนะครับ ใช้เลเซอร์จริงๆด้วย นะครับ อันนี้คือเขาตัด ข้างเดียวนะ ข้างนี้ไม่ได้ตัดเลยนะ ข้างนี้เรียบกริบเลย นะครับ แสดงว่าเขาใช้เลเซอร์ยิงลงนะครับ สงสัยพี่เขาใช้เลเซอร์ยิงลง แล้วก็แกะออกนะครับ แล้วก็เอาสิงห์ออกมา แล้วก็ยัดกลับเข้าที่เดิม <laughs> โอ้ยเหนื่อยจริง อ่ะ นี่นะครับ จริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าสวยครบจบทุกอย่างนะ แต่พูดไม่ได้ว่าสวยครบจบทุกอย่าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเนี้ย ยังไม่มีบัตรนะครับ ถ้าเป็นพระสิวลีเนี่ยโอ้ยังไม่ได้แกะออกมาดูเลย ถ้าเป็นพระสิวลีเนี่ยสวยครบจบทุกอย่างนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีบัตรนะครับ มีบัตรด้วย ได้กรอบเลเซอร์ด้วยนะครับ เนี่ยพี่เขาจ่ายทีเดียวจบเลยนะครับ พี่เขาจ่ายทีเดียวจบเลยนะครับ เนี่ยตรงตามตำราเป๊ะนะครับ นี่ องค์เนี่ยรู้ไหมผมได้มาจากใคร พี่เข้าไปใน Google นะ แล้วพิมพ์คำว่า10อันดับ สายตรงหลวงพ่อกวยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง มาครับมา องค์เนี่ยผมได้มาจากใครเดี๋ยวมาดูนะ ซูมออกก่อน10อันดับสายตรงหลวงพ่อกวย อ่ะดู แป๊บหนึ่ง เข้าถูกที่ไหมเนี่ย10อันดับสายตรงหลวงพ่อกวย ชงแวบชงแวบ อ่ะ ไปไหนแล้ววะ นี่ครับ โทรศัพท์มันค้าง นี่ผมได้มาจากพี่คนนี้นะครับเสี่ยบอยนะครับนี่ เป็น1ใน10อันดับนะครับ เสี่ยบอยลาดพร้าวสายตรงหลวงพ่อกวยนะครับนี่ผมได้มาจากพี่คนนี้นะพระสิวลีนะครับนี่อยู่ที่ห้างเซียรังสิตนะครับนี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่ ผมไม่ได้แอบอ้าง นะครับผมไม่ได้แอบอ้างพี่เขานะ ไม่เชื่อลองแคปรูปผมนะครับไปให้เขาดูหรือว่าไปถามเขาก็ได้ว่ารู้จักน้องจอห์นวิกไหมครับนี่พี่เขาจะบอกเลยว่ารู้จักนะครับอ่ะนี่นะ สบายใจได้ครับผมอันนี้ได้มาจากเสี่ยบอยสายตรงหลวงพ่อกวยนะครับ นี่องค์นี้นะครับ อ่ะสบายใจได้ครับผมตัวจริงเสียงจริงแน่นอนนะครับ นี่เรียบร้อย3ห่วง ช่องแมป อ่ะต่อไปมาดูพี่ท่านนี้ครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นพี่ปานีนะครับพี่ปานีนะครับเขารับพระพรหมผมไปนะ นี่ครับพระพรหมหลวงปู่ศรีปี19ไม่มีหน้ากากนะครับรอยจานเต็มองค์นะครับ นี่ พี่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะผมกะว่าจะไปเลี่ยมเลเซอร์นะครับจริงๆผมไม่ได้ปล่อยหรอกนะครับแล้ววันนั้นอ่ะผมไม่มีพระขึ้นไลฟ์สด นะครับพระน้อยถ้าขึ้นมันก็น่าเกลียดนะครับผมก็เลยแบบอ่ะขนพระตัวเองออกมาเลยนะครับแล้วมันติดพระพรหมไปด้วยพี่เขาก็เลยทักมานะครับ ผมก็ลอง เปิดราคาสูงเลย 1,000 บาทนะครับ เรียบร้อยพี่เขารับนะครับ จริงๆราคาก็จะอยู่ประมาณถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเนื้อทองแดงเนี่ยประมาณ 2,000 เมื่อก่อนนะแต่ตอนเนี้ยเหลืออยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,200 1,300 ถ้าหย่อนสวยหน่อยก็จะเหลืออยู่ประมาณ800นะครับ ไม่ต่ำไปมากกว่านี้นะครับ พี่ดูดิอย่างสวย ทันหลวงปู่ศรีทันหลวงปู่ดูนะครับปี19นะพี่เขาบอกว่าขอเลี่ยมเลเซอร์นะครับเลี่ยมเลเซอร์ขอแบบ เลี่ยมเล็กๆนะครับแบบให้มันกระชับให้มากที่สุดอ่ะพี่เขาบอกแบบนี้นะครับก็เลยแบบ อ่ะ จัดให้นะครับ อันนี้กันเขาเรียกกันอะไรนะ อ่ะกันผิวขององค์พระนะครับ เพราะผมเนี่ยผมก็ศรัทธาเหมือนกันนะพูดไปแล้วผมก็ นี่ อันนี้ก็หลวงปู่ศรีนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ศรีเป็นโล่เล็กนะครับ จริงๆโล่เล็กมีเนื้อทองแดงด้วยผมเก็บไว้2องค์ ไลฟ์สดครั้งล่าสุดผมเอาขึ้นมาเรียบร้อยมีคนรับไปแล้ว1องค์เหลืออีก1องค์เก็บไว้นะครับเนื้อทองแดงผมอุตส่าห์คัดสวยเก็บไว้นะ แหมพอพี่ๆเห็นปุ๊บโอ้โหรับเลยไม่รู้จะปฏิเสธยังไง อ่ะ ประมาณนี้นะครับพี่หายใจไม่ทันเหนื่อย นะครับตอนนี้งานลูกค้าผมนะครับก็จะเหลือ พระสมเด็จนะครับมีพี่ท่านหนึ่งเขารับพระสมเด็จไป2องค์นะครับให้ผมไปเลี่ยมกรอบเลเซอร์ให้ก็เลี่ยมแบบนี้นะยังเลี่ยมไม่เสร็จนะครับยังเลี่ยมไม่เสร็จ นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จผมก็จะเอามารีวิวให้เหมือนเดิมนะครับ พี่เขา รับ2องค์พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับบอกเลยว่าสวยจัดนะครับสวยจัดเลยน่าจะเป็นพี่ประพันธ์มั้งถ้าผมจำชื่อแกไม่ผิดนะ เชื่อไหมตอนเนี้ยเวลาเนี้ยผมยังไม่ได้เข้าไปตอบไลน์ใครเลยนะ เมื่อตอนเย็นเนี่ยผมได้ลงคลิปไปนะครับเห็นพี่ทักมาสนใจ พระหลวงพ่อกวยที่ผมบอกว่าผมจะเปิดขอเปิด100อ่ะนะครับ เห็นพี่เขาทักมาแต่ผมยังไม่ได้ตอบนะเดี๋ยวผมลงคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปตอบนะครับ เหนื่อย <laughs> อ่ะ นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับสนใจ วัตถุมงคลในช่องของผมหรือว่าสนใจงานเลี่ยมเลเซอร์นะครับในราคาถูกๆเบาๆนะครับ นะส่งรูปตัวอย่างมาสอบถามข้อมูลก่อนได้นะครับหรือว่าส่งตัวอย่างมาให้ผมดูก่อนได้ครับว่าถ้าเลี่ยมแบบนี้ราคาเท่าไหร่องค์ขนาดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ เลี่ยมแบบเนี้ยจะเล็กหรือใหญ่นะครับ ราคาก็ไม่ต่างกันมากจริงๆแล้วราคาเท่ากันนะครับจริงๆแล้วราคาเท่ากันแต่ว่า มันจะขึ้นอยู่ที่ความยากอะ ต่างกันไม่มากต่างกันแค่100เดียวประมาณนั้นนะ50 บาท100นะครับอย่างองค์เนี่ยแพงกว่าเพราะอะไรนะครับแพงกว่าเพราะสามห่วงนะครับอย่างห่วงเนี่ย เขาคิดผมห่วงละ15 บาทนะ ทำไมถึงคิดราคาห่วงละ15 บาทก็เพราะว่า มันเป็นห่วงเลเซอร์ งานเลเซอร์ก็คือแบบว่ามันไม่ลอกไม่ดำอ่ะพี่ มันไม่ลอกไม่ดำอ่ะ นะครับเนี่ยอันนี้3ห่วงส่วนพระสิวลีอ่ะห่วงเดียวนะครับ15 บาท นะครับ เนี่ยอย่างพระสิวลีเนี่ยผมใส่มานานแล้วเห็นไหม ยังสวยคมชัดอยู่เลย นะครับห่วงยังเงาอยู่เลย นะครับไม่ลอกไม่ดำนะห่วงเนี่ยไม่ลอกไม่ดำนะครับ ตอนแรกผมขอพี่เขานะครับนึกว่าเขาจะให้ฟรีเขาบอกว่าเออพี่ขอ15 บาทนะเพราะว่าห่วงมันเป็นห่วงเลเซอร์นะครับมันไม่ลอกไม่ดำ มันราคาแพงมันไม่เหมือนห่วงธรรมดาทั่วไปนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นห่วงธรรมดาทั่วไปแบบเนี้ยนะครับพี่เขาก็ให้ฟรีนะ อ่ะประมาณนี้นะครับพี่ๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ชวับชวับ โอเคครับพี่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ